อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่กับช่องแบงค์มาครับตั้งแต่เกิดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างนะครับ จี ยู ไอ นะครับผมร้านค้า Protect นะครับ โดยจะใช้ปลั๊กอินนะครับอ่าอ่า Protectionstone นะครับ แล้วก็จะเป็นปลั๊กอินนะครับ DeluxeMenu นะครับผมในการสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับผมถ้าถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมถ้าหากผมผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ว่าผมเนี่ยทำตามความรู้ของผมนะครับ รู้แค่นี้ผมก็สอนทำแค่นี้นะครับ ก็คลิปอ่าสอนสร้าง Protect นะครับ ก็เคยใช้ไปแล้วนะครับ เคยสอนไปแล้วสำหรับปลั๊กอินนะครับผม Boss Shop Pro นะครับ แต่คลิปนี้นะครับ DeluxeMenu นะครับ ก็นะครับผมฝากกลุ่มด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับ ก็สามารถเข้ากลุ่มได้นะครับ กลุ่มอ่าแบงค์นะครับผมพูดคุยแจกสอนใช้ปลั๊กอินนะครับ เพื่อนก็เขาเข้ามาเยอะมากนะครับพันกว่าแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาพูดคุยโปรโมทมาช่วยกันนะมาอยู่ด้วยกันนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ เราก็ต้องมีปลั๊กอินก่อนนะครับปลั๊กอินนะครับก็จะมี สี่ ตัวหลักๆ เลยนะครับ ที่ต้องลงนะครับ ก็จะมี DeluxeMenu นะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับผม Protect แล้วก็จะเป็นอ่า WorldGuard กับ WorldEdit นะครับผมแล้วก็ เอ พี ไอ นะครับผมโอเค แล้วก็ตัวนี้นะครับ Protocol Lib นะครับผมโอ้โหมีเยอะมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมแล้วก็เข้ามาที่นะครับปลั๊กอิน DeluxeMenu นะครับผม แล้วก็อะไรนะครับ แล้วก็นะครับ เข้าไปที่ config นะครับ อ่า นะครับผมขอพูดนิดนึงนะครับ ก็นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับแอดมินมือใหม่นะครับผม แล้วก็คนที่ไม่ค่อยรู้นะครับ อันนี้คือมันทำง่ายมากนะไม่ไม่ไม่เชิงว่าง่าย แต่ก็แบบ ก็ก็ก็ยากอยู่อ่ะ ก็พอสมควรอยู่นะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับผมก็เราก็ทำการนะครับ อ่าเว้นบรรทัดลงมา enter ลงมานะครับแล้วก็ทำการสร้างนะครับ คือเราทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ ก็คือจะให้มันไปอยู่ที่ จี ยู ไอ เมนูนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมสามอันนี้เหมือนกันเลย เห็นปะปะนะครับ โอเค เราจะเริ่มสร้าง จี ยู ไอ แล้วนะครับ โดยการนะสร้างหัวข้อของไฟล์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ protect นะครับผม protect นะครับ protect นะครับ protect เอ๊บนะครับผมก็เขียนตามเขาเลยนะครับ ไฟล์นะครับ protect นะครับผม .yml นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็อ่ามา reload ปลั๊กอินนะครับ dm reload นะครับ อ่า นะครับ โอเค มันขึ้นมาแล้วเห็นไหมอ่ะ เซฟปุ๊บ อันนี้ออกปั๊บ โอเคนะครับผมก็ ก็เราจะมาเริ่มทำที่ จี ยู ไอ ก่อนแล้วกันนะครับผม edit with notepad เลยนะครับ โอเคนะครับผมก็เราจะเห็นตรงนี้นะครับโอ้โหมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคก็ต้องลบตรงนี้ไปเลยนะครับ เหลือไว้แค่อันเดียวก่อนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับผม open requirement นะครับผมลบออกไปเลยนะครับนะออกไปนะครับ โอเคนะครับ จะเหลือไว้แค่นี้หลักๆเลยง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ อ่า เมนู title ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับหัวข้อของเมนูที่เราเปิดขึ้นมานั่นเอง คือเราจะเป็นหัวข้ออะไรนะครับ โอเคนะครับผมก็ผมจะเริ่มเลยนะครับ ผมก็ผมจะใช้เว็บ อาร์ จี บี นะครับ ในการเรียงสีนะครับ เพื่อที่จะให้มันดูหัวข้อผมแบบสวยๆอ่ะ เอาลบออกไปก่อน เออ ลบออกไปก่อนนะครับผมกำลังทำอยู่ใจเย็นจาน ลบไปก่อนเออนะครับผมโอเคเซฟไว้เลยนะ โอเคครับผมก็มาแล้วนะครับโอเคเปิดขึ้นมาหน้านี้ครับทำงานง่ายมากนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะครับโอเคนะครับ ผมจะตั้งอ่าเมนูผมนะครับเป็น Shop นะครับผม Shop Protect นะครับอ่านี่เลย Protect นะครับ อันนี้นะครับให้เลือกอ่า Output นะครับ Format นะครับเป็น Legacy นะครับผมแล้วก็จะเป็น สีนะครับผมเลือกเป็นสามสีแล้วกันครับแล้วก็มาเรียงเลยนะครับง่ายๆนะเรียงเรียงเรียง เรียงไปเลยเรียงไปเลยนี่นะครับผมก็เอามาวางนะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเมนูปุ๊บนะครับผม หลังจากนั้นนะครับพอวางแล้วเปิดจอใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวทำง่ายนะครับอ่านะครับตรงนี้นะครับผมก็เว้นมานะครับหนึ่ง สองปุ๊บอ่ะ Open Command นะครับเราจะใช้ command อะไรในการเปิด Shop Protect นะครับผมก็ Protect นะครับใช้คำสั่ง Protect เลยนะครับง่ายๆนะครับ โอเคนะครับไซส์ตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ size col นะครับก็คือไซส์คือเป็นอ่า ช่องนะครับก็คือเราจะให้แบบว่ามันจะมีกี่แถวนั่นเองนะครับคือจะบอกกันว่าปลั๊กอิน DeluxeMenu เนี่ยเขานับเป็นแถวนะครับนับเป็นแถวโดยการนับช่องงงไหมนะครับไม่งงโอเคเดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะครับก็คือหนึ่งแถวเนี่ยมีเก้าช่องนะครับแต่ในที่นี้นะครับเขานับเป็นช่องนะครับเขาไม่นับเป็นแถวนะครับผมจะใส่สักสามแถวนะครับเก้าคูณสามเท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่เก้า สาม ยี่อะไรยี่ยี่ยี่สิบเจ็ดนะครับถูกแล้วนะครับก็ใส่เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับอ่า นะครับโอเคมันก็จะขึ้นมาสามช่องเอ้ยสามแถวนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมก็ตั้งเป็นสิบนะครับผมอ่า ก็คือเราจะเริ่มต้นนะครับเป็นสิบคูณสิบนะครับร้านค้าของเรานะ โอเคครับตรงนี้นะครับ material นะครับ material ตรงนี้ก็คือชื่อนั่นเองชื่อของของอะไร ของไม่ใช่ชื่อดิ material คือเราจะใช้ item block ไหนนั่นเองเออว่า อ่าจะให้มันเป็นตัวที่มันโชว์ใน จี ยู ไอ อ่ะนะครับ Protect นะครับแล้วก็ไปดูที่ plugin Protect นะครับอ่ะตรงนี้เซฟไว้ก่อนแล้วก็พับจอนะครับ ไปที่นะครับ plugin อะไร plugin Protect นะครับปุ๊บอ่ะเข้าไปที่บล็อกนะครับผม บล็อกไม่มีนะครับเอา แป๊บนึงนะครับ Protect อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาเลยกันนะครับผมจะอธิบายนะครับ ยืมยืมยืมแป๊บนึง อ่าตรงนี้นะครับ Protect นะครับของทุกคนมันก็จะขึ้นเป็นบล็อกนะครับก็เปลี่ยนชื่อมันนะครับเป็นสิบคูณสิบแล้วก็ตั้งนะครับ edit with notepad นะครับ type ตรงนี้ก็คือ Protect สิบคูณสิบเนี่ยมันเป็นบล็อกไหนนะครับก็คือมันเป็นบล็อกหินฐานนั่นเองนะครับใครอยากจะปรับเปลี่ยนก็ได้นะครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมมาปรับเปลี่ยนดูนะครับผมจะให้มันเป็นบล็อกไหนดีว่าไอ้บล็อกสิบคูณสิบเนี่ยให้มันเป็นบล็อกสวยๆหน่อย ไอ้บล็อกลายใหม่ๆมันอยู่ไหนอะลายใหม่ๆอ๋อนี่ไงนี่ไงให้เป็นสีชมพูแล้วกันนะผมชอบสีชมพูชมพูนะครับ item info นะครับนี่เราก็ดู material ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมเราก็จะได้นะครับ แล้วก็ pink นะครับพิมพ์ตัวเล็กนะครับ pink อ่าปุ๊บนะครับ พิมพ์ไม่ถูกนะครับพิมพ์ไม่ถูกนะครับโอเคแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับอ่า area ตรงนี้คือขนาดขอบเขตสิบนะครับอันนี้ก็สิบคูณสิบนะครับโอเคนี่แรกๆเลยปรับแค่นี้นะครับก็ไม่รายละเอียดลึกนะครับก็อันนี้เรารีบรีบทำนะครับไม่ใช่รีบทำดิเออแค่นี้เออนะเดี๋ยวอันนี้ไว้ค่อยมาสอนแล้วกันนะครับรายละเอียดข้างในนะครับโอเคแป๊บนึงนะมีคนบ่นคิดถึงแสดงว่าทุกคนคิดถึงผมแน่เลยอัดชิวเดี๋ยว <coughs> อืมมีคนคิดถึงผมนะครับโอเคพี่แบงค์อ่ะเขาหายไปนานมากเลยนะครับโอเคมาละนะต่อมานะครับโอเค material ของเราเป็น pink นะครับผม slot นะครับ slot ก็คือช่องนะครับผมก็คือเราจะให้มันวางอยู่ในช่องไหนล่ะนะครับผมก็คือเป็นแถวนะเรามีสามแถวช่องที่เท่าไหร่ช่องที่นับเอานะครับมันจะเริ่มจากศูนย์นะครับศูนย์อันนี้ถึงอันนี้แปดแน่นอนนะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองช่องที่สิบสองนะครับผมมันจะอยู่แถวกลางเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็ display name display name นะครับก็คือชื่ออะไรชื่อนั่นเองนะครับผมชื่อของบล็อกนี้นะครับว่าถ้าเราแบบเอาเมาส์มาจิ้มนะครับมันจะขึ้นชื่ออะไรนะครับอ่าชื่อบล็อกนะครับผมผมจะให้เป็นชื่อบล็อกร้านค้าของเรานะครับขอเอาตัวอักษรพิเศษก่อนนะครับมันจะได้แบบดูสวยๆนะไม่ได้ทำแบบชื่อรุ่ยชื่อร่ายอะไรเงี้ยนะครับต่อแล้วก็มาหาตัวอักษรพิเศษนะครับผมแล้วก็เอามาเขียนในตรงนี้ปุ๊บนะครับผมร้านค้าเอ้ยอ่า protect นะครับสิบ protect นะครับอ่ะใส่ปุ๊บสิบคูณสิบนั่นเองนะครับแล้วใส่สีด้วยเรียงสีสวยๆด้วยสีสวยๆด้วยนะครับสีสวยๆเหมือนคนสวยๆนะครับที่ดูอยู่นะครับใครที่ดูอยู่แล้วสวยแสดงว่าไม่ใช่ผู้ชายนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> โอเคครับก็มาวางได้เลยนะครับผมโอเคพอวางแล้วนะครับผมก็มาดูอะไรครับมาดูบรรทัดต่อไปนะก็คือตรงนี้นะครับก็คือเขียนตามผมแล้วกันนะผมขออนุญาตไม่พูดนะกันอ๋อล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมมันคือการซ่อนอะไรครับซ่อนอะไรซ่อนรูปไม่ใช่นะมันผู้หญิงนะครับเออนะครับเดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนว่าเขียนถูกหรือเปล่านะครับเอออ่าปุ๊บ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 โอเคถูกนะครับเราต้องเช็คนะครับไม่ว่าไม่งั้นมันจะ error นะครับผมโอ้ลืมตรงนี้ครับ data นะครับอ่า data ศูนย์นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับก็ใส่รอนะครับผมก็เขียนตามผมได้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะครับรอตรงนี้นะครับรอก็คือรายละเอียดนั่นเองรายละเอียดของอะไรของข้อความในการที่เราจะเอาเมาส์มาจิ้มปุ๊บมันจะโชว์ข้อความนะครับผมรอนะครับก็คือข้อความแล้วก็เขียนไปนะครับว่าเราต้องการให้แบบคนคนแบบว่าเขาเอาเมาส์มาจิ้มแล้วให้มันขึ้นข้อความอะไรบ้างให้มันดูดีไหมมันจะได้น่าซื้อน่าน่าแบบน่าสวยๆอ่ะเออเหมือนเราชอบผู้หญิงเราก็ต้องชอบคนสวยใช่ปะล่ะเออโอเคครับผมก็จะเขียนเป็นข้อมูลนะครับข้อมูล protect เดี๋ยวผมหาตัวอักษรพิเศษก่อนอ่าเจอแล้วนะครับผมก็จะเขียนว่านะครับข้อมูล pro เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาตัวอื่นเอาเอาเอาดาวแล้วกันนะครับอ่ะข้อมูล protect นะครับผมป้องกันป้อง กัน protect อ่ะ protect เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกใส่สีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราเป็นคนชอบสีแบบสีรกๆหน่อยไม่รกดิเราสบายตานะครับ แต่ที่ทำมาไม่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 สบายตาเลย <laughs> อ่ะโอเค นี่ก็ดูดีดูดีละก็เอามาวางนะครับ นี่เห็นไหมเอ้ย มันต้องเป็น default นะครับ โอเค เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้ารออ่ะมันเป็น default นะครับ รอ output เป็น default นะครับ โอเค มาวางใหม่ วางใหม่นะครับ โทษโทษ นี่ โอเคนะครับผม ต่อมานะครับผม เราจะต้องใส่รายละเอียดมันก็คือ เราก็เขียนด้นสดไปเลยอ่ะ ใครต้องการที่จะแบบให้มันรู้ว่ารายละเอียดอันไหนมันเป็นอะไรยังไงก็เขียนเอานะครับ โอเคปุ๊บ อ่ะ อ่า ผมก็เขียนว่าใช้ในการสร้างบ้าน สร้างบ้านของคุณนะครับผม ใช้ในการป้องกันบ้าน ป้องกันการสร้างบ้านของคุณนะครับ เพื่อแบบมีคนมาทงมาทุบมันก็ทุบไม่ได้นะครับผม หากมีปัญหาติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ เอ้ยไม่ใช่นะครับ ต้องไปแอดมินดิ ปัญหาปัญหาติดต่อแอดมิน อ่ะ เขียนแค่นี้แล้วกันนะ ผมไม่รู้ว่าจะอะไรบ้าง ใส่สีเรียงดิ สีเรียงดิแบงค์ เออ สีเรียง สีเรียงนะครับ สีเรียง สีเรียงนะครับ อ่า อุ๊ย สีนี้สวยว่ะ แต่ไม่เอานะครับ เอาสีแบบดูสบายตานะครับ นี่ นี่นะครับผม ไม่รู้มันสบายตรงไหนนะ โอเคนะครับ ใช้ในการสร้างบ้าน แล้วก็อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึง หากมีปัญหาติดต่อแอดมิน นี่ ครับ จับ เอ๊บ นั่นนะครับผม ต่อมานะครับผมก็วิ่งหนี เออไม่ใช่นะครับ อันนั้นคนละต่อนะ โอเค ใส่สีตรงนี้เพื่อเว้น เว้นอะไร เว้นวรรคนะครับผม นั่นเองนะครับ อ่า ปุ๊บ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็เราก็การใส่ราคานะครับผม อ่า ราคา ก๊อปตัวอักษรพิเศษก่อน เอ๊บ ราคา เท่าไหร่อ่ะ ห้า ห้าร้อยหรือห้าพัน ห้าบาท ห้า ห้า ห้าหมื่นแล้วกัน อ่ะ โพสิบคูณสิบผม ห้าหมื่นอ่ะ แพงไหม ไม่แพงนะ รวย เออ อืม ใครแบบเล่นเซิร์ฟผมมีเงินหนึ่งห้าหมื่นก็มาซื้อเอานะครับ โพสิบคูณสิบ อ่ะ ไม่ อันนี้ไม่ ไม่ต้องเรียงสีนะครับ เอาสีขาวแล้วกัน สีขาว โอเค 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 เออ รู้แล้ว ไม่ต้องโอเคบ่อย โอเค ก็ได้ ต่อมานะครับ ปุ๊บ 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 อ่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า แล้วก็นะครับผม คลิก เราจะเขียนคำสั่งนะครับ คลิกเพื่อทำการอะไรครับ เขียนข้อความนี่ คลิกเพื่อทำการซื้อ protect อ่า นะครับ ก็ใส่สีนะครับ อึ๊บ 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 อ่า เนี่ยครับผม ก็มาวาง อึ๊บ แล้วก็หาตัวอักษรพิเศษมาทับอีกครั้งหนึ่ง คลิกอากาถูกแล้วกันนะครับ คลิก คลิก นี่ เอ๊บ สีขาวไป เอ๊บ สีขาว F อ่า F อ่า โอเคครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ จะได้ display name ก็คือได้ชื่อ protect ของเรานะครับ ได้อันดับช่องของ protect เราได้ อ่า item protect เรานะครับ แล้วก็ได้รายละเอียดของร้านค้า protect เรานะครับ เดี๋ยวเรากด save เลยนะครับ แล้วก็มาทดสอบดูคำสั่ง แล้วก็มาเช็คดูนะครับ dm reload นะครับผม อ่ะ ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ สี่ ก็ทับ protect นะครับ protect นะครับ ไม่ใช่ portal นะครับ protect นี่เห็นไหมชื่อตรงนี้มันเปลี่ยนแล้ว เห็นไหมไอเสือร่ายนะครับ ตรงนี้มันเปลี่ยนแล้ว มันเป็น shop protect แล้วนะครับ ที่สีที่เราเรียงเลยนะครับ นี่ โอ้โห อย่างสวย อย่างแจ่มนะฮะ เออ นะครับ แต่มันยังไม่มีนะครับผม ยังไม่มี ความต้องการ ในการซื้อ ไม่มีคำสั่ง ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ คลิกไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มใส่คำสั่งต่อไปเลยนะครับผม ใกล้เสร็จแล้ว ยูฮู สวยจัดนะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็ปึ๊บลงมาเลยนะครับ เอาเริ่มแล้วนะครับ เราจะเริ่มเอา เริ่มใส่อะไร ใส่คำสั่งนั่นเองนะครับ เราจะใส่ความต้องการก่อนนะครับ ความต้องการในการที่เราจะให้ผู้เล่นซื้อเนี่ย มันต้องใช้อะไรครับ ใช้ ใช้ใจ เออ อันนั้นเก็บไปไว้ใช้กับผู้หญิงแล้วกันนะครับ มันต้องใช้เงินนะครับ ผม เราต้องมีเงินนะครับ ก็เขียนไปคลิกนะครับผม รีอะไร รี restart อันนั้นไม่ใช่แล้ว อันนั้นคอมมันร้อนนะครับ requirement นะครับผม อ่า requirement นะ เขียนให้ถูกนะครับ R E Q I R E M E N T นะครับ อ่า ก็คือเราจะใช้ความต้องการและ มันต้องมีความต้องการและในการคลิกแบบต้องการใช้เงินและ เออ ต่อมานะครับผมก็ space bar สองครั้งนะครับ space bar space bar สองครั้งนะครับ space bar สองครั้งแล้วก็อะไร แล้วก็นะครับผมก็เขียนไป requirement นะครับผม requirement นะครับ ความต้องการนะครับผม ตรงนี้เติม s ด้วยนะครับ เติม s ด้วยนะครับ ความต้องการ อีกทีครับบรรทัดสองครั้งนะครับ enter นะครับ ก็เขียน rank นะครับ rank price นะครับผมก็คือการก็คือเงินนะครับ อันดับเงินนะครับ ก็คือใช้ตรงนี้ก็คือเราจะใช้อะไรในการซื้อก็คือใช้เงินนะครับ money นะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราจะใช้เงินซื้อ protect ก้อนนี้กี่บาทนะครับห้าห้าหมื่นนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยสิบคูณสิบผมห้าหมื่นอ่ะอืมเซิร์ฟไหนไม่มีอ่ะโคตรแพง ขายไต โอเคครับห้าหมื่นหลังจากนั้นนะครับผมก็ เราก็จะเขียนเพิ่มอีกนะครับ ก็คือ ตรงเนี้ยคือเราเขียนอ่าความต้องการและเราต้องมีเงินนะในการซื้อ แต่ถ้าไม่มีล่ะ เราจะให้มัน มันซื้อได้ไหมอ่า ก็คือตอนนี้ถ้าเรายังไม่ใส่คือมันยังซื้อได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่นะครับ ก็ใส่เป็น D อะไร D อะไร D ไน นั่นเองนะครับ D อะไร command นะครับผม command command S นะ command นะ command command โอเคนะครับผมก็ enter ไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เขียนเลยนะครับปุ๊บ command นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อไม่ได้เนี่ย มันก็ผมจะให้มีเสียงก่อนนะครับ อันดับแรกเป็นเสียงนะครับ ก็คือเสียงอะไรเสียง fail นะครับ ก็คืออันนี้เสียงเสียงไอตัว bad อะเสียงมันตอน dead อะ brass base L A A หรือว่า Z E dead D A T H นะครับอ่ะต่อมานะครับผมพอเราใส่อ่าเสียงแล้วนะครับผมมันเราต้องการที่จะแบบแจ้งผู้เล่นให้ทราบว่า เออแบบคุณต้องมีเงินนะเนี่ยก็คือเราต้องใส่ข้อความนะครับต่อมานะครับ การใส่ข้อความเนี่ยเราต้องมา test ดูก่อนว่าในเซิร์ฟเรามีอ่าคำสั่งนี้ไหมนะครับ ก็ ซี เอ็ม ไอ นะครับผม title นะครับ เอ็ม เอส จี นะครับ ชื่อ player นั้นแล้วก็ทดสอบนะครับผม test ดูนะครับอ่าเห็นไหมมันขึ้นกลางจอนะครับผมโอเค แสดงว่าอ่าตรงนี้นะครับ title อ่า F S M G ของ ซี เอ็ม ไอ ใช้ได้นะครับ แล้วก็มาเขียนนะครับ ก็เขียนไปนะครับ console นะครับ console นะครับ คือเราจะให้คอนโซลเนี่ยเป็นคนจัดการนะครับ ก็คือเราแค่เขียนทำมันเฉยๆนะครับ ซี เอ็ม ไอ title นะครับผม เอส จี นะครับผม player นะครับ player นะครับผมอ่า player ก็คือชื่อ player นะครับ ก่อนที่นะครับ บางคนนะ บางเอาก็อาจจะใช้อ่า เอ พี ไอ ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่บางคนจะใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาดาวน์โหลดก่อนนะครับ พี เอ พี ไอ นะครับผมปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผม player นะครับ นี่มันก็จะมีเยอะเลยนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลด player แล้วก็ reload เลยนะครับ พี เอ พี ไอ reload นะครับ นี่มันก็จะดาวน์โหลดนะครับ เอ พี ไอ เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ player ไปนะ โอเค พอใส่ player ไปแล้วนะครับ ก็ใส่ข้อความด้วยนะครับ ในการที่เราซื้อแล้วเราไม่มีเงินเนี่ย ให้มันแจ้งเตือนว่าอะไรนะครับ ก็คือ ก็คืออะไร ก็คือ fail นะครับ F F อะไรครับ fail เขียนไง F A I L E D นะครับ มา fail แล้วก็ใส่ ใส่เว้นวรรคลงมานะครับ เว้นวรรคลงมาก็ยอดเงินของของคุณไม่เพียงพอในการซื้อ อ่า ก็คือผมจะให้มันโชว์ข้อความกลางจอนะครับ อ่า ก็คือยอดอึ๊บ นี่ โอเคนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะให้มันเขียนนะครับ ก็คือจะให้มันใช้งานก็คือแบบคลิกปุ๊บ อ่า เองปิดหน้า เองเองปิด อ่า จี ยู ไอ นี้ไปเลยนะ เออ นะครับ ก็คือ close นะครับผม ก็คือ close นะ ก็คือปิดนะครับผม close นะ ต่อมานะครับผม อ่ะ ใกล้แล้วนะครับ ก็คือส่วนประกอบความต้องการของเราคือใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คือคือการต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการคลิกแล้วก็แบบซื้อได้ในการกรณีที่เรามีเงินนั่นเองนะครับ อ่า งงไหมนะครับ ไม่งงนะครับ โอเค เราก็ต้องเว้นวรรคให้มันถูกนะครับ ให้มันถูกด้วยนะครับ ก็คลิกก็ต้องอยู่ตรงคลิกนะครับ อ่ะ เห็นไหมคลิกก็ต้องแบบเท่ากันอะตรงเนี้ย เออ นะครับผม C L I C E นะครับผม คลิกนะครับ ถูกนะ คลิกอะไร คลิกคอมอะไร command command นะครับ มี S ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมก็ขีดจึ๊กๆอ่า command นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเริ่มแล้วนะครับ ก็คือเราซื้อเสร็จพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมีเสียงนะครับ ก็คือเสียงการซื้อนะครับ ซื้อแบบ คือมึงซื้อไปปุ๊บอ่ะผมผมจะคิดอ่าให้มันเป็นเสียงแบบกริ๊งเสียงอัพวิวอ่ะเออนะครับ ก็ซาวนะครับผม ซาวเอิบนะครับอ่ะก็เขียนไปนะครับ เสียงเสียงของอะไร มันเป็นเสียง player นะครับ เวลาอัพเวลนะครับผมเวลอัพนานเห็นไหม
เมฆส่งกัน
ต่อมานะครับผมก็ต่อมานะครับก็จะให้มันขึ้นข้อความนะครับผม ให้มันขึ้นข้อความข้อความอะไรข้อความที่เราทำอ่ะ ซี เอ็ม ไอ นะครับ title เอ็ม จี player ตรงนี้ก็คือคนที่คลิก จี ยู ไอ คลิกซื้อนะครับอ่าพอมันมี fail แล้วถ้าเราจะซื้อสำเร็จอ่ะ มันก็ต้องเป็นอะไร success นะครับผมอ่าถูกต้องก็ใส่ไปนะครับ S U อะไรวะ ซื้อสำเร็จ S U S U C C E S S S F L นะครับอ่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เว้นบรรทัดอีกรอบหนึ่งนะครับเอ๊บนะปึ๊บใส่สีใส่สีด้วยนะครับ ก็คุณได้ทำการซื้อ Protect เรียบร้อยแล้วอ่าเขียนถูกเนาะโอเค แต่แต่อะไรเรายังไม่มีคำสั่งที่จะแจก Protect ให้เขานะครับ แล้วก็ไม่มีคำสั่งที่จะต้องการดูดเงินนะครับ ก็คือ console นะครับ เขียนเลย console เอ้ย console นะครับผม console ps grip สิบคูณสิบนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ใครตั้งเป็น protect อ่า เท่าไหร่นะครับ ก็นี่นะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับ ก็คือต้องตั้งให้เหมือนกันนะ ไม่งั้นมันจะเสก protect ไม่ได้นะครับ ไม่งงนะ อ่า player นะครับ ก็คือผู้เล่นคนนั้นนั่นเองนะครับ เสกให้ผู้เล่นคนนั้น ต่อมานะครับผม แล้วก็ทำการอะไรครับ เพราะว่าเราตอนนี้คือเราคลิกไปอ่ะ เราก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็คือเงินเราจะยังไม่หักนะครับ เพราะว่าเราต้อง เราต้อง เราต้องเขียนเงิน เงินก่อน
อันนึงเด้อ
โอเคนะครับผมก็ console นะครับผม money นะครับผม take อ่า take player นะครับผมก็คือจะทำการดึงเงินเขานะครับ ห้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับ ห้าหมื่น บาทนะ
บ่เอาขวดใหญ่เอาแต่ขวดใหญ่
ห้า หมื่นบาท หลังจากนั้นนะครับพอตรงนี้คือมันครบน่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะมีข้อความแล้วก็ give ก็คือให้ให้เงินแล้วก็จะเป็นการดึงเงินนะครับ ก็มีเสียงเรียบร้อยนะ หลังจากนั้นครับเราก็ทำการอะไร close ก็คือใส่ให้มันปิดเลยนะครับ ก็คือให้มันปิดคำสั่งมันเลยนะครับ ก็คือมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อสำเร็จอ่ะเอ๊บโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยเรามาเช็คดูว่ามันได้หรือเปล่ามันแบบเราใส่ความต้องการใส่นู่นนี่นั่นแบบใส่ครบแล้วว่ามันจะมันได้ไหมหรือว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมโอเคนะครับ เรากด save เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่เซิร์ฟ Minecraft เราเลยนะครับ ก็มา DeluxeMenu Reload ได้เลยนะครับอ่าเห็นไหม reload สำเร็จนะครับผมก็คือไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองซื้อดูนะครับ เดี๋ยวรูเช็คเงินก่อนนะครับ ตอนนี้มีศูนย์บาทเดี๋ยว give เงินแป๊บ give นะครับ give ห้าห้าหมื่นห้าหมื่นนะครับ อ๋อ ยังปรับไม่ได้ เราต้องปรับนะครับ ซี เอ็ม ไอ นะครับ เราต้องปรับเงินให้ ปรับให้ ซี เอ็ม ไอ มันใช้เงินก่อนนะครับ โอเค ปรับก่อนนะครับ ซี เอ็ม ไอ นะครับ money นะครับ money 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 แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหา money ก่อนนะครับ มาเปิดใช้งานมันก่อน เปิดใช้งานเงินแป๊บ เปิดใช้งานเงินแป๊บ money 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 อยู่ตรงไหนวะ แป๊บนึงนะผมผมหา economy นี่ไง ตรงนี้นะครับ economy ตรงนี้นะครับ อ่า ให้ให้ปรับนะครับผม ให้ปรับจาก false นะครับ ให้ ทดสอบทดสอบได้ยินไหมฮัลโหลโหลโหล ปรับจาก false เป็น true นะครับ คือมันจะทำการใช้เงินได้นะครับ โอเคครับ ก็ ซี เอ็ม ไอ reload นะครับ ก็คือปรับเงินเรียบร้อย แล้วเรามา give เงินใหม่ อ่า ตอนนี้เรามี ห้าหมื่น แล้วนะครับ โอเค เรามี ห้าหมื่น แล้วทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เราก็อ่ะออกตรงนี้ไปนะครับ นี่ แล้วก็มาลองทับ อ่า พี เอส reload ก็ reload po ด้วยนะครับ เพราะว่าเราทำ po ไปนะครับ แล้วก็อ่าลองใช้คำสั่งนะครับ protect ดู หลังจากนั้นนะครับ เราพร้อมจะคลิกกันหรือยังนะครับ สาม สอง หนึ่ง ติ๊งติ๊งเอ้า เดี๋ยวครับดูแป๊บนะครับ protect ทำไมมันซื้อแล้วมันไม่มี ไม่มีอะไรขึ้นมา ดี เอ็ม ดี เอ็ม reload นะครับ protect อ่ะ มันไม่มีแจ้งอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่มีอะไรแจ้งเลยเลย เฮ้ย แจ้งกันหน่อยดิ พวก พวก อืม player player name เหรอวะ แป๊บนึงนะครับ player name player name player name เฮ้ย พวกไม่มีแจ้งอะไรเลยเหรอ ปกติเองต้องแจ้งนะ เอ้า ซื้อบ่ได้ แป๊บนึงนะครับ เอ้า ทำไมพวกไม่แจ้งอะไรเลยอ่ะ โอ้โถ ก็ถูกหมดนะ มันต้องได้แล้วดิ อืม อ๋อ อ๋อ deny command deny command for item สิบ อ๋อ นี่ไงมันแจ้งแล้วนี่หว่า deny อ่ะ เราก็มีตามเงื่อนไขนะ เงินเราก็มีแล้วนะ อ่ะ ลองไม่มีเงินดูดิ วันนี้ มันนี่เซสอ่า Protect เอามันคลิกไม่ได้เลย อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน part สองแล้วกัน part นี้ เอาไว้แค่โพลนี้ก่อนทำแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผม part สองเนี่ยผมมามาช่วยแก้นะครับแต่แต่ตอนนี้คือ เอาเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับทำคำคำค้างค้างไว้แค่นี้ก่อนเอาแค่ เอาแค่รายละเอียดสวยก่อนแล้วกันเออเอาแค่นี้สวยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนั่งทำคลิปสองก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน part สองนะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน part สอง เดี๋ยวขอนั่งทำคลิปสองก่อน นะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับจนจบนะครับแม่คลิปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ามันผิดพลาดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมลงคลิปสองนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นนะครับก็คือทำตามก็ได้ได้เกือบหมดแล้วนะครับได้เกือบหมดแล้วเหลืออีกนิดนึงนะครับก็คือถ้ามานั่งแก้เดี๋ยวมันจะยาวนะครับเอาไว้เจอกันนะครับ part ที่สองนะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวเจอกัน part สองนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันใหม่ยูฮู